สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้นค่ะ อายุ 27 ปีค่ะ อ้วนเพราะว่ามีลูกมา2 คน ด้วยความที่มีลูกติดกันทีนี้ก็เลยว่า เพิ่งคลอดลูกได้ 5 เดือนน้ำหนักก็ไม่ลง ทานอะไรก็ไม่ลง กินยาโน่นนี่นั่นก็ไม่ลง ก็เลยพอดีมีพี่ที่รู้จักอีกคนนึง ได้มาลองผลิตภัณฑ์ซาซันซ่าแล้วทีนี้ผอมลงซาซันซ่าจะทำให้มิ้นผอมลงได้เท่าไหร่ค่ะ นี่นะคะคือผลิตภัณฑ์ของซาซันซ่าข้างนอกแพ็กเกจก็สวยหรูค่ะ เป็นแบบเล็กกระทัดรัดสามารถพกพาไปไหนก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ หวานเป็นรสเบอร์รี่ กินง่าย เหมาะสำหรับคนที่ทานยากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดสัดส่วนกันค่ะ